สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ วันนี้เราจะเปิดดวงนะคะ ประจำเดือนธันวาคมให้กับชาวกุมภ์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีแล้วก็การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ เป็นดวงสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ใครโสดหรือว่ารอรักเก่าเดี๋ยวดูให้ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ อยากให้ดูให้ตรงสถานะนะคะ เพื่อความแม่นยำ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใบแรกตัวตนคุณค่ะ ใบที่2ตัวตนคนรัก 3นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ 4 พลังงานที่มีร่วมกัน 5 นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ 6 มุมมองที่เขามองคุณค่ะ 7 อิทธิพลภายนอกนะคะ ที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปค่ะ ไพ่สำรับขึ้นเป็น3ถ้วยกลับหัวนะคะ ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่3นะคะ อาจจะเป็นตัวแปรเข้ามาปั่นป่วนชีวิตรักของคุณได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาว อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ คนรู้จักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะดึงเวลาคุณ2คนทำให้ไม่มีเวลาให้กันมากเท่าที่ควร หรือว่าเกิดความเข้าใจผิดกันได้นะคะ แล้วก็ระวังเข้าใจผิดกันเองด้วยนะ มันอาจจะหมายถึงความสามัคคีระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูไพ่คุณนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ตัวตนคุณ 7ถ้วยกลับหัว ช่วงนี้ภาระการงานอะไรต่างๆเนี่ยจะลดลงนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณเคยมีความสับสนในการตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างเนี่ย คุณก็จะตัดสินใจได้นะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะ ช่วงนี้จะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นรูปเป็นร่าง มาดูพลังงานเขาบ้างนะคะ 6ดาบกลับหัว ช่วงนี้คนรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาติดขัดเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆก็ได้ เป็นเรื่องของความไม่แน่ใจค่ะ เวลามีอุปสรรคเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่แน่ใจกับสิ่งที่ทำอยู่ ว่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องปัญหาความรักเนี่ยก็อาจจะหมายถึงมีประเด็นบางอย่างที่ยังไม่ได้เคลียร์ใจกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรที่กระทบต่อความรู้สึกนะคะว่าจะสามารถไปกันต่อได้ไหมนะคะ หรือว่าจะมีคอมมิตเมนต์ที่มากกว่านี้ได้ไหมนะคะ ยังไงแนะนำให้คุยกันนะ พลังงานใบต่อมานะคะ เป็นสิ่งที่ต้องระวัง ไพ่เด็กถือดาบกลับหัวเนี่ยหมายถึง attitude นะคะ อาจจะเป็นเราหรือเขาที่อาจจะค่อนข้างคิดลบในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะตั้งกำแพงหรือว่าอาจจะใจร้อนนะคะ มีจิตใจโลเลหวั่นไหวอะไรแบบนี้ก็ได้ ต้องระวังจิตใจนะคะ ถ้าเป็นเราอะนะ แต่ถ้าเป็นคนรักเราก็ต้องเผื่อใจนะคะ ว่าจะต้องรับมือกับคนรักที่มีอารมณ์แปรปรวนหรือว่ามีความไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ ใบต่อมาเป็นพลังงานที่มีร่วมกันเนี่ยค่ะ อย่างที่เมย์บอกเลยว่ามีโอกาสจะเข้าใจผิดหรือว่าทะเลาะกันได้ 2ถ้วยกลับหัวนะคะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่สามารถจะไปควบคุมได้ค่ะ ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแล้วก็คนรักเนี่ยอาจจะเข้าใจกันผิดนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะบุคคลที่3นะ สิ่งที่เขาจะบอกคุณรู้เป็น The Empress กลับหัวนะคะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยพอใจกับตัวเองเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคง น่าจะมีปัญหาบางอย่างแหละ ซึ่งก็เลยดึงเวลาเขาทำให้ไม่มีเวลากับคุณมากนักนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์มันก็เลยพลอยไม่แข็งแรงไปด้วยนะคะ มุมมองที่เขามองคุณมี The Star กลับหัวนะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยกำลังดีขึ้นนะคะ แต่คุณก็ต้องการเวลาในการที่จะฟื้นฟูสิ่งต่างๆ ที่คุณเคยมีปัญหาหรือว่าสิ่งที่ไม่สบายใจต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานก็คือว่าคุณอาจจะกำลังแก้ไขงานที่เคยมีปัญหาได้นะคะสำเร็จ แต่คุณก็ต้องอาศัยเวลาที่จะทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นเรื่องความรักก็เป็นเรื่องของจิตใจค่ะ คนเคยทะเลาะกันเคยผิดใจกันก็อาจจะต้องการเวลาในการฟื้นฟูนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเข้าใจดีนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ขึ้นเป็น The Emperor กลับหัว ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องงานนี่นะคะ ต้องเฝ้าระวังทั้งเราแล้วก็คนรักเลยนะ อย่างที่เมย์บอกว่ามันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้ต้องแก้ไขอยู่ ดังนั้นเนี่ยเมย์ว่าโฟกัสที่งานไปก่อนน่าจะดีนะคะ มาดูค่ะบทสรุปนะคะของเดือนนี้ ขึ้นมาใบแรกเป็น2ดาบกลับหัวนะคะ การตัดสินใจแก้ปัญหาในยิ่งยิ่งดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ว่าถ้าเราปัดปัญหาไว้ใต้พรมยิ่งไม่ดีนะคะ ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ขึ้นมากับหัว ช่วงเวลานี้จะมีการลดทิฐินะคะ ในใจลงทั้งสองฝ่ายก็จะทำให้แบบเปิดใจคุยกันได้ง่ายขึ้นนะคะนี่ถือว่าดี ใบต่อมาเป็น9ดาบ ปัญหาบางอย่างก็ยังแก้ไขไม่ได้ก็ต้องให้เวลาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ แล้วก็ไพ่ The Tower หมายถึงช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เปราะบาง ยังไงประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะ รับรองว่าผ่านแน่นอนนะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ ถ้าได้ยินชัดนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะ Passion นะคะ มี Stay Optimistic about your love life แล้วก็ Let Go of the Issue นะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะ เพราะว่ายังมี passion ที่จะไปต่อด้วยกันทั้งคู่เนาะ รวมถึง passion เกี่ยวกับการทำงานด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้จะความบอกว่าให้คุณน่ะมีความคิดเป็นแง่บวกนะคะ อย่าไปคิดลบ อย่าไปวิตกกังวล เพราะว่าสิ่งดีๆรอคุณอยู่ในอนาคตค่ะ ที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ต้องไม่ไปพยายามควบคุมสถานการณ์ หรือว่าควบคุมตัวคนรักมากจนเกินไปนะคะ บางครั้งเราต้องปล่อยวางปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวดีเองเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ Oracle สำหรับสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ Angel Answer นะคะ It's up to you นะคะ มี remain positive ค่ะ แล้วก็ within the next few weeks นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คือคุณเนี่ยมีความสามารถในการตัดสินใจทุกอย่าง แล้วก็รับมือกับทุกปัญหาเลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะคะ แล้วก็ให้คิดบวกนะคะ remain positive ขึ้นมาอีกแล้วไพ่การคิดบวกขึ้นมาถึง2ใบนะคะ ในไพ่ Oracle แล้วก็มีพลังงาน time frame ขึ้นมาให้ค่ะ ภายใน 1-3 สัปดาห์ข้างหน้า หรือว่าภายใน 1 เดือนเนี่ย ทุกอย่างจะลงตัวนะคะ อะไรที่ไม่สบายใจอยู่เนี่ย จะคลี่คลายอย่างแน่นอนนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ พิมพ์น้อมรับตรงคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวกุมภ์แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมกดติดตามเมเม่ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์สอบถามโปรได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ